สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรแมนยูอาจจะปล่อยตัวแอนโทนีให้กับสโมสรเรอัลเบติสในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้แต่ถ้าว่าแมนยูนะครับอาจจะยื่นข้อเสนอแลกตัวกับเมซุตโรดริเกสปีกดาวรุ่งของเรอัลเบติสมาแทนด้วย ซึ่งตามรายงานนะครับได้ระบุว่าสโมสรแมนยูกับบอร์ดบริหารเนี่ยกำลังพิจารณาปล่อยตัวแอนโทนีออกจากทีมแล้วก็อาจจะยอมลดค่าตัวของเขาลงหากเรอัลเบติสยินยอมปล่อยตัวเมซุตโรดริเกสมาร่วมทีมแมนยูตามข้อตกลงแลกเปลี่ยนในช่วงซัมเมอร์ที่แมนยูจะยื่นไปโดยในตอนนี้นะครับทางแอนโทนีเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากๆในช่วงเยี่ยมตัวกับสโมสรเรอัลเบติสโดยการมีส่วนร่วมกันทำประตู 9 ประตูจากการลงเล่นเป็น 17 นัดขณะที่โรดริเกสเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงและก็ได้รับความสนใจมากๆเลยในลีกสเปนรวมถึงนะครับผู้จัดการทีมอย่างมานูเอล เปเยกินี่เนี่ยก็ยังได้ชื่นชมนะครับว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้เนี่ยเป็นคนที่มีของมากๆสำหรับเมซุตโรดริเกสนะครับก็เคยติดทีมชาติสเปนชุด U19 และก็มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่นด้วยความเร็วเทคนิคแล้วก็พลังงานในการวิ่งช่วยเกมรุกและเกมรับและในขณะเดียวกันนะครับน้องเขาเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทกับทีมชุดใหญ่กับเรอัลเบติสมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การคุมทีมของเปเยกินี่การที่แมนยูสนใจเมซุตโรดริเกสนะครับไม่เพียงเพราะการที่จะเพิ่มดาวรุ่งเข้ามาสู่ทีมในโปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ของรูเบน อโมริมแล้วก็กลุ่มทุนอินออสแต่ยังเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับเพื่อลดภาระการใช้จ่ายหากพวกเขาสามารถปล่อยตัวแอนโทนีออกจากทีมได้แบบถาวรทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีการคาดการณ์กันว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยได้ประเมินราคาค่าตัวของแอนโทนีไว้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทางสโมสรเรอัลเบติสยินยอมนะครับที่จะมีการแลกเปลี่ยนตัวกันพวกเขาก็อาจจะลดค่าตัวของแอนโทนีลงมาเหลือ 25 ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้เพราะว่าในการประเมินแล้วก็การคาดการณ์ค่าตัวของเมซุตโรดริเกสเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับอาจจะมีการลดหย่อนลงมาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากสโมสรเรอัลเบติสผ่านเข้าไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้าพวกเขาเนี่ยก็อาจจะได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นจากการไปแข่งในรายการนี้สักเล็กน้อยซึ่งอาจจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยมีเงินทุนนะครับในการที่จะเอาไปซื้อแอนโทนีเดอะหมุนไปร่วมทีมของพวกเขาและอาจจะจำเป็นต้องขายดาวรุ่งบางส่วนออกจากทีมซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเมซุตโรดริเกสของพวกเขานะครับ ฝั่งแมนยูเองนะครับภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมและก็เซอร์จิม แรตคลิฟซึ่งตอนนี้พวกเขาก็กำลังดำเนินการใช้เงินอย่างรอบคอบและก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะและก็มีแนวโน้มสูงมากๆที่ดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นกับดาวรุ่งที่อายุน้อยๆแบบนี้มาร่วมทีมนะครับ ก็สำหรับดีลนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็น่าจะดีเลยนะเพราะว่าเราก็อาจจะได้นักเตะศักยภาพดีๆดาวรุ่งดีๆเข้ามาร่วมทีมโดยที่ไไม่เสียเงินนะครับเพราะว่ามันอยู่ในค่าตัวของนักเตะไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ตามรายงานจากเอลเนชั่นแนลนะครับสื่อของสเปนนะที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบกันเด้อ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเลอกีฟสื่อของฝรั่งเศสนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับเอนโซกานาปิยิกกองหน้าวัย 18 ปีของสโมสรเลออาฟในลีกฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วโดยว่ากันว่านะครับการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เนี่ยแมนยูเซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวนะครับถ้าเกิดว่าเขาหมดสัญญากับสโมสรเลออาฟในเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้แมนยูเองนะครับได้ของฟรีๆมาเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับดูเหมือนว่าครอบครัวของนักเตะวัย 18 ปีรายนี้เนี่ยก็เห็นดีเห็นชอบด้วยนะที่ให้สโมสรแมนยูเซ็นสัญญากับลูกของเขานะฮะเพราะว่าครอบครัวของน้องเขาเนี่ยมองว่าการเซ็นสัญญากับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เนี่ยมันจะช่วยพัฒนาและก็ต่อยอดในอาชีพการค้าแข่งของลูกของเขานะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยน้องวัย 18 ปีรายนี้เนาะกองหน้าวัย 18 ปีรายนี้จะยังไม่ได้เข้าสโมสรแมนยูทันทีนะฮะแต่สโมสรแมนยูจะส่งไปยืมตัวกับสโมสรโลซานสปอร์ตก่อนซึ่งสโมสรโลซานสปอร์ตนะครับก็เป็นสโมสรที่อยู่ในเครือของกลุ่มทูนินอสของเซอร์จิมแรดคลิฟนั่นแหละในลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปพัฒนาฝีเท้าก่อนแล้วค่อยกลับมาอะคาเดมี่ของแมนยูแล้วค่อยจะพัฒนาไปตามลำดับขั้นตอนนะครับที่ทางสตาฟโค้ชแล้วก็รูเบน อโมริมนั้นได้วางเอาไว้ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าถ้าน้องเขาได้ขึ้นทีมชุดใหญ่ของแมนยูในอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้องเขาจะโชว์ฟอร์มได้ออกมาดีมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าปีศาจแดงแมนยูกลายเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเจมส์แม็กอาร์ธีกองกลางวัย 22 ปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่นักเตะได้โชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้โดยว่ากันว่านะครับสโมสรแมนยูเนี่ยส่งแมวมองไปประกบแล้วก็ประเมินผลงานของแม็กคาร์ธีหลายครั้งมากๆแถมนักเตะรายนี้เนี่ยยังอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูอยากจะดึงเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ระยะยาวของทีมในยุคการสร้างทีมใหม่ของรูเบน อโมริมแล้วก็กลุ่มทุนอินออฟมากๆสำหรับเจมส์แม็กอาร์ธีนะครับก็เป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็น New ดาบิดซิลบานะด้วยสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกับดาบิดซิลบามากๆเลยนะครับในการควบคุมบอลควบคุมลูกฟุตบอลเนี่ยในพื้นที่แคบแล้วก็มีเทคนิคเฉพาะตัวรวมถึงการจ่ายบอลจังหวะที่มัน world class มากๆเลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับการย้ายทีมข้างฟากในเมืองแมนเชสเตอร์แบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเจสันวิลคอกรวมถึงโอมาเบเรดาเนี่ยก็เคยทำงานที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ถ้าเกิดว่าแมนยูจะเอาจริงๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็ยังกังวลด้วยว่า เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยไม่น่าจะปล่อยนักเตะดาวรุ่งรายนี้ให้แมนยูหรอก เพราะว่าในซีซั่นนี้นะครับทางแมนซิตี้ก็เพิ่งจะแยกทางกับเควินเดอะบอยใช่ไหมแล้วก็ดูเหมือนว่าทางเป๊ปเนี่ยอาจจะปั้นนักเตะรายนี้ขึ้นมาทดแทนของเควินเดอะบอยในอนาคตก็ได้ในส่วนนี้นะครับสำหรับค่าตัวของเจมส์แมคคาร์ธีนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านปอนด์ถ้าเกิดว่ามีการปล่อยออกจากทีมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางสโมสรแมนยูเองเนี่ยก็อาจจะต้องเจอกับอุปสรรคในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้เพราะว่ามีสโมสรเวสต์แฮมสโมสรไบรตันแล้วก็สโมสรดอร์ทมุนด์ที่ให้ความสนใจเขาอยู่เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเขาออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าปีศาจแดงแมนยูเตรียมเดินหน้าเสริมทัพอย่างจริงจังในตลาดซัมเมอร์โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าซึ่งถูกวางไว้ให้เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักหลังจากที่ในฤดูกาลนี้พวกเขาผิดหวังกับกองหน้าอย่างราสมุส ฮอยลุนซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาให้ความสนใจในเลียมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งวัย 22 ปีของสโมสรอิปสวิชทาวน์และก็วิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้ามากประสบการณ์ของสโมสรนาโปลีที่โดนสโมสรกาลาตาสลายยืมตัวไปอยู่แต่ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะพบกับอุปสรรคถ้าพวกเขาอยากจะเซ็นสัญญากับ2คนนี้เนื่องจากว่าในกรณีของเลียมดีแลบนะครับก็มีสโมสรเชลซีให้ความสนใจอยู่เหมือนกันและก็อาจจะมีการเสนอค่าตัวกับค่าเหนื่อยที่สูงมากกว่าแมนยูและ2นะครับในกรณีของวิกเตอร์โอซิมเฮมก็มีปัญหาในเรื่องค่าเหนื่อยของเจ้าตัวเองนะครับที่ได้รับสูงมากกับสโมสรนาโปลีรวมทั้งค่าตัวที่สโมสรนาโปลีเนี่ยอาจจะเรียกร้องกับแมนยูก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดแมนยูพลาดทั้ง2ดีลนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะหันไปหาชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าของคริสตัลพาเลซนะครับที่โชว์ฟอร์มสุดยอดมากๆในฤดูกาลนี้โดยยิงไปแล้ว 17 ประตู แล้วก็เคยยิงไปแล้ว 19 ประตูในซีซั่นก่อนนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยยังคงเส้นคงวาแล้วก็มีมาตรฐานในการเล่นมากเลยนะนักเตะวัย 27 ปีรายนี้ของคริสตัลพาเลซนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีการคาดการค่าตัวของชองฟิลิปมาเตต้าไว้ด้วยนะครับว่าค่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ซึ่งนะครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับการดีลระหว่างทั้งสองสโมสรและอาจจะมีการลดหย่อนลงมามากกว่านี้ก็ได้ถ้าหากพูดคุยกันลงตัวแล้วก็ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับดีลนี้เนี่ยผมมองว่านะถ้าแมนยูเซ็นสัญญากับชองฟิลิปมาเตต้าเนี่ยแมนยูเนี่ยไม่ต้องรอให้นักเตะปรับตัวเลยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าชองฟิลิปมาเตต้าเนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นเดอะแบกของคริสตัลพาเลซในซีซั่นนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอล 365 นะครับที่ออกมารายงานว่าปีศาจแดงแมนยูสนใจคว้าตัวยานอัวบักผู้รักษาประตูทีมชาติสโลวาเนียของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีม ซึ่งพวกเขามองว่าผู้รักษาประตูยานโอบักเนี่ยมีประสบการณ์มากๆแล้วก็อาจจะมาแก้ปัญหาแนวรับของอังเดโอนาน่าได้นะครับอาจจะมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาได้เพราะว่ายานโอบักเนี่ยได้ทำผลงานกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับตลอดซีซั่นที่เขาเซ็นสัญญาแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูว่าสโมสรแมนยูอาจจะเจอกับอุปสรรคถ้าเซ็นสัญญากับยานโอบักนะครับเนื่องจากว่าผู้รักษาประตูรายนี้นะครับมีค่าเหนื่อยที่สูงมากๆกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดซึ่งค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยสูงถึง 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยและถ้าเขาไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเนี่ยโอกาสที่แมนยูจะได้ผู้รักษาประตูรายนี้มาร่วมทีมเนี่ยก็หมดสิทธิ์นะเพราะว่าแมนยูจะจัดการเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะอยู่นะครับในส่วนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีการคาดการณ์ค่าตัวของยานโอบักไว้ด้วยนะครับว่าค่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ25ล้านยูโรแต่มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของค่าเหนื่อยนั่นแหละที่แมนยูอาจจะไม่สู้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซด์นะครับที่เรามารายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยแม้จะตระหนักถึงปัญหาจากอังเดโอนาน่าแต่การเปลี่ยนตัวอาจจะกระทบกับงบเสริมทัพครั้งใหญ่ของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะให้อังเดโอนาน่าอยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลโดยในตอนนี้เนี่ยพวกเขาจะมุ่งเสริมตำแหน่งอื่นก่อนแต่ในส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็ต้องซุ่มดูก่อนประเมินดูก่อนนะครับว่าโอนาน่าเนี่ยจะไหวหรือเปล่าและถ้าซีซั่นต่อไปซีซั่นหน้าเนี่ยโอนาน่ายังไม่ไหวอาจจะมีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูจริงจังนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการยืมผู้รักษาประตูมาใช้งานก่อนแล้วก็อาจจะพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดไปในตัวนะครับถ้าเกิดว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นความจริงนะเราสาวกปีศาจแดงเนี่ยก็ต้องทนทุกข์ต่อไปอีก1ปีก่อนนะเพราะพวกเราก็ต้องเข้าใจบอร์ดบริหารด้วยนะครับว่าการเสริมผู้เล่นเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้งบประมาณมากๆเลยนะฮะแล้วก็ในการเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยในความคิดส่วนตัวผมนะผมยังไม่อยากให้ไปใช้งานผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับเพราะว่าเขายังมีการตื่นสนามแล้วก็ยังไม่นิ่งพอถ้าผู้รักษาประตูที่ยังดีๆนะเขาเรียกว่าดีๆแบบ ยิ่งแก่ยิ่งมันนะทุกคนก็คือไปเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูที่มีอายุค่อนข้างที่30 อัพพวกนี้จะนิ่งนะครับมีความนิ่งมากๆยกตัวอย่างเช่นดาบิด เดเคอานี่แหละพวกเราเสียไปแบบฟรีๆแล้วก็เสียดายมากๆเลยนะ ถ้ามีเดเคอาอยู่ในทีมเนี่ยพวกเราก็น่าจะอุ่นใจมากกว่านี้เนาะเสียดายครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300ถึง500 เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ